เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม HERO ห้าสิบสอง คลิปนี้ผมจะพาไปดู Valorpass Season สิบหก มีอะไรน่าสนใจบ้าง คุ้มค่าไหมกับการที่จะซื้อ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ แล้วก็มากันที่ของรางวัลเลเวลหนึ่งนะครับ ของรางวัลเลเวลหนึ่งจะเป็น skin Soldier Fortune ของ illumia ก็เป็น skin ที่สวยนะ รูปลักษณ์ก็แบบใส่หมวกทหาร ชุดสีดำ ก็เอฟเฟกต์ skill เปลี่ยนนิดหน่อย สวยงามอยู่ใครเป็น main illumia ก็ไม่น่าพลาดครับ ต้องมีเก็บ เอาละครับ แล้วก็มากันที่ของรางวัลเลเวลยี่สิบ ของรางวัลเลเวลยี่สิบ จะเป็น skin Goddess of Luck ของ Arum เป็น skin ในซีรีส์เดียวกันกับยีน่าและเอมิลี่ มีการเปลี่ยน detail จากสิงโตเป็นหมา แล้วก็ท่าโจมตีธรรมดาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ รวมถึง skill หนึ่งก็คือ Lion Tamer ก็จะเปลี่ยนสิงโต ไม่แน่ใจน่าจะเป็นกระต่ายหรือเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ ผมไม่แน่ใจ บินบินรอบตัว แล้วก็จากปล่อยสิงโตออกไปก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นปล่อยหมาออกไปแทนนะครับ แล้วก็ skill Ultimate Snare ก็จะเปลี่ยนจากรูปสิงโตจะเป็นรูปตัวตลกนะครับ โดยรวมแล้วก็เป็น skin ที่ค่อนข้างอลังการอยู่ ผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มแล้วสำหรับ skill นี้ แล้วก็มากันที่ของรางวัลเลเวลสามสิบ ครับ เลือกหนึ่ง skin จาก สี่ ตัว Sweet Dream ของไอชา Buccaneer ของ Viv Starlight ของ Tulen และสุดท้ายนะครับ Lavender Fantasy ของ Florentino แล้วก็ของรางวัลเลเวลสี่สิบ นะครับ เลือกฮีโร่หนึ่งตัวจาก สี่ ตัว ตัวแรก เทโอนัส ตัวที่สอง บอลดัม ตัวที่สาม โอเมน และสุดท้ายตัวที่สี่ วอลคาร์ดนั่นเองครับ ตรงนี้ก็แต่ละตัวก็ราคาสูงอยู่นะ ผมว่าถ้าเลือกวอลคาร์ดกับโอเมนเนี่ย น่าจะคุ้มที่สุดแล้วใน สี่ ตัวนี้นะ แล้วก็มากันที่ของรางวัลเลเวลห้าสิบ ครับ ของรางวัลเลเวลห้าสิบ ก็คือ skin Razor Liliana ซึ่ง skin เนี้ยนะ ผมว่าเป็นของที่คุ้มที่สุดแล้วในทุกเลเวล เพราะ skin สวยมากจริงๆ เอฟเฟกต์เยอะแบบจัดเต็มมากๆ ผมเป็น main Liliana ด้วยสำหรับผมอะไอ ทุกอย่างอะผมไม่สนใจเลย ผมสนใจแค่อันนี้อันเดียว สวยจริงๆ ผมก็ซื้อแน่นอน แล้วก็มากันที่ของรางวัลเลเวลหกสิบ นะครับ ของรางวัลเลเวลหกสิบ ให้เราเลือกหนึ่ง skin จาก สาม ตัว โดย skin แรก Evil Shogun ของ Malot และ skin ที่สอง Disciple of Science skin ของ Valheim นะครับ และ skin สุดท้าย skin ที่สาม Hellfire Nether Halberd ของสกัดนั่นเอง และในส่วนของรางวัลของกงล้อนะครับ ของรางวัลที่เด่นๆเลยนะครับ ก็จะมีเจ้ารูปโปรไฟล์ Cardano Chase ครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ Elendor Scholar ครับ และสุดท้ายเลยครับ เป็น skin ของ Yena ครับ Mercenary แล้วก็ skin ของ Sip หรือ skin ชื่อ Giant Chicken ครับ และทั้งหมดก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้ผม HERO ห้าสิบสอง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ